สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะมาเล่นอาชีพ Assassin สายกาต้าครินะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของสวมใส่กันก่อนนะคะ ของสวมใส่ที่มิมิวสวมใส่นะตอนนี้ก็มีชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือ beer cap ค่ะ นั่นก็คือหมวกแก้วเบียร์นั่นเองนะคะ หมวกนี้ก็จะเพิ่ม Perfect Dodge บวก 5 นะคะ แล้วก็ค่า Crit Rate อีก 5 นะคะ เพราะว่าอาชีพ Assassin นั้นจำเป็นจะต้องมี Crit Rate ที่พอสมควรนะคะ เพื่อเวลาที่เราโจมตี monster นั้นจะได้ติด cri นั่นเองค่ะ ไอเทมชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ ปาก Devouring Balloon นะคะ ก็ไอเทมชิ้นนี้นะคะ ก็เวลาที่เรากำจัด monster นะคะ ก็จะบวกค่า EXP 5% นะคะ แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop ไอเทมอีก 5% ค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะร่าย curse ใส่ศัตรูด้วยนะคะ เมื่อเราทำการโจมตีทางกายภาพนี่เองค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ ไอเทมส่วนสำคัญของเราเลยนั่นก็คือกาต้านั่นเองค่ะ กาต้าในรอบนี้นะคะ มิมิวก็ใช้กาต้าจะมานะคะ จะมาบวก 5 1 รูนะคะ และก็ที่ขาดไม่ได้ของสายกาต้าครินะคะ สิ่งที่จำเป็นต้องมีนั่นก็คือการ์ดงูดำนั่นเองค่ะ การ์ดงูดำเมื่อเราสวมใส่กับอาวุธนะคะ เวลาเราโจมตีปกติมีโอกาส 5% ที่จะโจมตีติด Double Attack นั่นเองค่ะ หรือว่าใครที่มีงบประมาณมากกว่านี้นะคะ สามารถที่จะใช้อาวุธกาตาจูบวก9บวก10นะคะ แล้วก็ใส่การ์ดงูดำ1ใบ อีก2ใบก็หาการ์ด SS Soldier Skeleton มาใส่เพื่อเพิ่มค่า crit rate นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไอเทมชิ้นต่อไปนะคะ ไอเทมชิ้นต่อไปส่วนมัฟนั่นก็คือมัฟแกะนะคะ มัฟแกะก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มีเมื่อเราสวมใส่มัฟแกะนะคะ ก็จะสามารถใช้ skill teleport level 1ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่การ์ด Relic นะคะ เพื่อที่จะลดการโจมตีจากธาตุ normal 20% นั่นเองค่ะ ธาตุ normal ก็คือการโจมตีปกติจาก monster ก็รวมไปด้วยนะคะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือส่วนหน้าค่ะ ส่วนหน้ามิมิวก็ใส่ 3D Glasses เหมือนเดิมค่ะ ก็ เพื่อที่จะลดค่าความเสียหายจากการโจมตีไร้ธาตุลง 5% นั่นเองค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ ส่วนเสื้อนะคะ ส่วนเสื้อมิมิวก็จะใส่การ์ด Sky Director นะคะ ก็การ์ดใบนี้ก็มีคุณสมบัติที่จะ เพิ่ม HP ให้เรา 100 นะคะ เมื่อเรากำจัด monster ได้ ก็ทำให้เรา ประหยัดค่าปั๊มไปส่วนหนึ่งนะคะ การ์ดนี้ดีมากเลยสำหรับ Assassin ควรจะหามาใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไอเทมชิ้นต่อไปกันนะคะ ไอเทมชิ้นต่อไปนั่นก็คือ ส่วนรองเท้านะคะ ส่วนรองเท้านี้มิมิวก็ใส่รองเท้า Temporal Boost AGI นะคะ หรือว่าเท้า Temp AGI นั่นเองค่ะ ก็รองเท้า Temp AGI นะคะ ก็คุณสมบัติก็จะมีเพิ่ม AGI บวก 3 นะคะ ก็ MDef 5 ค่ะ แล้วก็ Max เลือดอีก 200 นะคะ Max SP 20 ค่ะ และก็ทุกๆการอัปเกรด 3 ระดับนะคะ ก็จะเพิ่มเลือดอีก 50 แล้วก็ SP 5 นะคะ แล้วก็ Attack Speed อีก 2% นั่นเองค่ะ และถ้าหากว่า AGI พื้นฐานของเรานั้น อยู่ที่ 99 นะคะ ก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้เรา 1 หน่วยทันทีเลยค่ะ แล้วรองเท้า Temp AGI ของมิวนะคะ ก็อัพ Attack Delay ไป 2 นะคะ ก็เพิ่ม Attack Speed บวกไปอีก 6% นั่นเองค่ะ ณ ตอนนี้ยังไม่ได้ตีบวกนะคะ ถ้าตีบวก 3 มิมิวก็จะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นมาอีก 2% นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไอเทมชิ้นต่อไปกันนะคะ ไอเทมชิ้นต่อไปมิมิวก็คือ ส่วนประดับนะคะ ส่วนประดับมิมิวก็จะใส่ คลิปโคโบนะคะ คลิปโคโบการ์ดโคโบก็ จะเพิ่ม crit rate 4% นะคะ แล้วก็ strength 1 ค่ะ มิมิวก็ใส่ คลิปโคโบไป 2 ข้างนะคะ 2 ข้างก็จะเพิ่ม critical บวก 8% นะคะ แล้วก็ strength อีก 2 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราดูของสวมใส่ไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดู status กันค่ะ status Assassin สายกาต้าคริมิมิวนะคะ ก็ อัพที่ STR มิมิวอัพที่ ตอนนี้ยังอัพได้แค่ 49 นะคะ แล้วก็ AGI นะคะมิมิวอัพไปที่ 99 ค่ะ เพื่อที่จะ combo กับรองเท้าเทมนั่นเองค่ะ แล้วก็ Vit อัพอยู่ที่ 1 นะคะ ก็คือไม่ได้อัพเลยนะคะ Vit ไม่ได้อัพเลย แล้วก็ Int ก็ไม่ได้อัพเลยค่ะ แล้วก็ Dex 1 ค่ะ Dex ก็ไม่ได้อัพเหมือนกันค่ะ ที่มิมิวไม่ได้อัพ Dex นะคะ ก็คือสาย critical นั้นไม่จำเป็นต้องใช้ Dex ค่ะ เวลาที่เราตีติด critical นะคะ ก็จะ ตีโดน 100% นั่นเองค่ะ status ต่อมานะคะ นั่นก็คือ Luck ค่ะ Luck มิมิวตอนนี้อัพอยู่ที่ 60 นะคะ เดี๋ยว สามารถที่จะอัพ status เพิ่มได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มิมิวมีเลเวลอยู่ที่ 90 แล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวจะไปเก็บเพิ่มอีก 9 เลเวลนะคะ จะได้อัพ status ต่อเพิ่มต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ status มิมิวก็ยังอยู่เท่านี้อยู่นะคะ เดี๋ยวมิมิวจะไปเก็บเลเวลเพิ่ม ก็จะอัพ status STR เพิ่มนะคะ แล้วก็อาจจะอัพ Luck เพิ่มค่ะ เพื่อที่จะเพิ่ม crit rate ให้กับ Assassin สายกาต้าคริของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู skill Assassin สายกาต้าคริกันนะคะ ว่าอัพยังไงกันบ้างนะคะ ส่วน skill นะคะมิมิวก็จะอัพ Right Hand Mastery 5 นะคะ แล้วก็ Left Hand Mastery 5 นะคะ 2 skill นี้ก็คือเวลาที่เรา ถืออาวุธ มือซ้ายมือขวานะคะ นั่นก็คือเวลาที่เราถือมีดนะคะ 2 เล่มค่ะ มีด มือซ้ายแล้วก็มีดมือขวานะคะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรานั่นเองค่ะ skill ต่อมานะคะมิมิวก็จะอัพกาต้า Mastery นะคะ อยู่ที่ 10 ค่ะ กาต้า Mastery นะคะ เวลาที่เราถือกาต้าแล้วก็เรา อัพ จนถึงเลเวล 10 นะคะ ก็จะเพิ่ม ATK ให้กับเรา 30 นั่นเองค่ะ skill ต่อมานะคะมิมิวก็จะอัพ skill Sonic Bow นะคะ skill Sonic Bow ก็จะอัพไว้ที่เลเวล 10 นั่นเองค่ะ skill ต่อมานะคะมิมิวก็จะอัพ skill Grim Tooth นะคะที่เลเวล 5 ค่ะ skill Grim Tooth นะคะ เวลาที่เราจะใช้เราก็ทำการ hiding ก่อนนะคะ และหลังจากที่ hiding เราก็จะสามารถกดใช้ skill Grim Tooth ได้นั่นเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สกิล Grim Tooth สกิลต่อมานะคะ สกิล Cloaking ค่ะ สกิล Cloaking นะคะ ก็จะ ทำงานคล้ายๆกับสกิล Hiding นะคะ แต่ว่าเราจะสามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ นี่นะคะ เวลาเรากดสกิล Cloaking แล้ว เราก็จะสามารถหายตัว แล้วก็ เราจะสามารถมุดดินนะคะ แล้วก็ทำการเดินได้นั่นเองค่ะ สกิลต่อมานะคะ สกิลที่มิมิวอัพก็คือสกิล Enchant Poison นะคะ นั่นก็คือสกิลเคลือบพิษนั่นเองค่ะ เมื่อเราทำการเคลือบพิษนะคะ เราจะตี monster ธาตุดินน้ำลมไฟแรงขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าสกิลเคลือบพิษนี้นะคะ เมื่อเราเคลือบอาวุธแล้วเราไปตีธาตุ Dark กับธาตุ Undead จะเบาลงนะคะ สกิลนี้จะเก่งกับ monster ธาตุดินน้ำลมไฟนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ดู ของสวมใส่แล้วก็ status แล้วก็สกิล อาชีพ Assassin สายกาตาคริเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมิมิวจะไปทำการตี monster ให้ดูค่ะ map ที่มิมิวจะมาตีนะคะ นั่นก็คือคุก1กับคุก2นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมิมิวจะมาทำการตี monster นะคะว่า Assassin สายกาตาคีนั้นเป็นยังไง มีความเก่งมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that it's a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win. I'll take the stab, I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that, got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many ones that so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, part of my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. All I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. Just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many ones that so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, part of my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปอาชีพ Assassin สายกาต้าครินะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบหรือเปล่าคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Open wounds scar to see. Everybody come here, gather.